สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วเนาะ เรามาจูนพลังด้านดีนะคะ นั่งสมาธิตั้งโปรแกรมด้านดี จูนพลังกับจักรวาลกัน วันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีสติในการรู้เท่าทัน ว่าตัวเองกำลังคิด รู้สึก ดึงดูดอะไรเข้ามา บางครั้งสิ่งที่เราคิด นึก รู้สึกอยู่นั้น มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ เกิดความเศร้า เกิดน้ำตา เกิดความเจ็บปวด แต่มนุษย์นี่แปลกนะคะ ชอบ ชอบเก็บความเจ็บปวดไว้ เวลาบอกว่าให้อภัย ศัตรู เรากลับ อยากจะจำมันไว้ อยากจะเจ็บ อยากจะแค้นมันไว้ เสียดายศัตรูเหรอคะ วันนี้สิ่งที่น่าแปลกนะคะ คือมนุษย์เรามักจะชอบเก็บสิ่งที่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจ เสียใจ ไม่สบายใจไว้ใกล้ๆตัว เรื่องราวดีๆมักจะไม่ค่อยได้จดจำ ใส่ใจ ทนุถนอมดูแล ถามตัวเองสิคะ ว่าวันนี้เราทำอย่างไรกับชีวิต ว่าวันนี้เรามีสติในการรู้เท่าทันวันละเท่าไหร่ โกรธแค้น เจ็บแค้น เราได้อะไร และเราต้องเสียอะไรบ้างในความโกรธและเจ็บแค้นของเรา ครูนะคะ ได้สำรวจตลอดระยะเวลาเกือบสี่ปีนะคะ ครูได้สำรวจและดูคนที่อยากจะประสบความสำเร็จกับคนที่ตัดสินใจสำเร็จ สองคนนี้แตกต่างกันมากเลย กลุ่มที่อยากประสบความสำเร็จ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จ มักจะยังสะสมความแค้น ความคิดลบ ความหงุดหงิดหัวเสีย ความอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ไม่พัฒนาตัวเองค่ะ ถอยง่ายด้วย เปลี่ยนใจง่ายด้วย นั่นแค่อยากค่ะ ส่วนคนที่ตัดสินใจสำเร็จนั้น เขาจะกระโจนหาวิธีแห่งความสำเร็จ โดยที่เราแทบจะไม่ต้องบอกอะไรเขามากมายเลย เขาสามารถเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้อย่างดี เขาจะทิ้งความทุกข์ที่ทำให้เขาไปต่อไม่ได้ลง โดยอัตโนมัติ เขาจะลุกขึ้นมาสร้างความสุข เพื่อสร้างพลังให้กับตัวเขา แบบตลอดเวลา แบบคิดได้ แบบคิดเป็น ชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่จะมานั่ง เสียใจ อะไรอาวรณ์ เสียดายที่ความทุกข์จะจากไป มนุษย์หลายคนเสียดายที่ความทุกข์ จากไปจากเรา ทำไมรู้ไหมครูถึงพูดแบบนั้น เวลาครูบอกให้เรา คิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีตลอดเวลา เรากลับบอกว่า เราทำไม่ได้หรอก <laughs> นั่นแหละค่ะ คือเราเสียดายทุกข์นะ จริงๆแล้วเราไม่คิดมันก็จบป่ะ เราไม่รู้สึกมันก็จบเนาะ เราไม่จดจำมันก็จบเช่นเดียวกัน แต่เราไม่อยากให้มันจบเองต่างหาก ดังนั้นไม่ต้องถามใครนะฮะ ถามใจตัวเราเอง โอเค วันนี้เราจะมาขอบคุณนะฮะ สมองของเราที่จดจำเรื่องราวดีๆ ระหว่างที่ครูพูดขอบคุณไปเนี่ย เราก็ขอบคุณของเราไปด้วยนะฮะ โอเค ป่ะ ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันที่จดจำแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน สิ่งไม่ดีต่างๆที่เข้ามาในชีวิตฉัน สมองฉันลบออก จำไม่ได้ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับฉันมาจากการจดจำสิ่งดีงามตลอดเวลาพัฒนาตัวเองทุกย่างก้าว ฉันมีปัญญาเป็นเลิศ ระดับโลกในการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองและผู้คนมากมายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างอัศจรรย์ใจ ขอบคุณสติปัญญาชั้นดีของฉัน ที่นำพาความรู้ชั้นดีมาให้กับตัวฉันและผู้คนมากมายได้เปลี่ยนแปลงชีวิต กันมากมายทั่วโลก ขอบคุณความคิด ที่ฉันได้รับการถ่ายทอดจากพระศาสดาทุกศาสนาเป็นอย่างดี ปัญญาของฉัน เป็นปัญญาที่ได้รับความรักและเมตตาจากทุกพระศาสดา ให้นำปัญญาด้านดีนั้นส่งต่อให้กับผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ ขอบคุณความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของฉัน ที่นำพาการเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันและผู้คน ให้เปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ ใครเจอฉันโคตรโชคดี ขอบคุณความคิดพัฒนาต่อยอดทางด้านความรู้ของฉัน ที่ช่วยเหลือผู้คนมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกสรรพสิ่ง ต่างยิ้มและมีความสุข ที่ฉันได้เกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการช่วยเหลือผู้คนให้ประกอบสัมมาอาชีพ ขอบคุณอาชีพที่รักของฉัน ที เอส ดับเบิลยู ช่วยเหลือผู้คนมากมายทั่วโลก ได้มีชีวิต ได้มีอาชีพ ได้มีเงินมีทองมากมายมหาศาล เกิดจากความคิดของฉัน ที่พร้อมช่วยเหลือผู้คนตลอดเวลา ขอบคุณความคิดด้านดีของฉันที่ต่อยอดแตกหน่อออกผล สร้างปัญญาด้านดี สร้างการลงมือทำด้านดี สร้างจิตใจอย่างดี ให้เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน แม้แต่ความฝันของฉันยังฝันแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณเรื่องราวข่าวดีมากมายตลอดทั้งวันที่เข้ามาหาฉัน ไม่ว่าเรื่องราวจะส่งผลกระทบอย่างไรกับฉัน ฉันคิดอยู่เสมอว่า มันคือเรื่องราวดีๆ มันคือสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับฉัน เป็นของขวัญจากจักรวาลที่ส่งมอบให้กับฉันทุกลมหายใจ ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะระดับโลกของฉัน ที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมาย ทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันขอบคุณความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ที่ฉันจะสร้างโรงเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เผยแพร่ความรู้ดีๆไปมากมายทั่วโลก ตอนนี้ฉันได้ทำมัน ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองตลอดเวลา ฉันทำแล้ว ฉันเริ่มแล้ว ฉันกระจายความรู้แล้ว ฉันแบ่งปันแล้วให้กับผู้คนมากมาย และฉันจะมีอภิชาติลูกศิษย์มากมายที่เข้ามาแปลสิ่งที่ฉันสอน ช่วยคนแต่ละประเทศได้อย่างง่ายๆสบายๆมากยิ่งขึ้น ขอบคุณความคิดของฉันที่นำพาความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้เกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ความคิดของฉันนำพาสิ่งที่ฉันปรารถนาได้เร็วกว่าที่คิดได้มากกว่าที่ขอ ดุจสมบัติสวรรค์ใช้ไม่หมดใช้ไม่พร่อง ให้เกิดขึ้นกับฉันและผู้คนมากมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันรักการให้ ฉันรักการแบ่งปัน ฉันรักผู้คน ฉันรักทุกสรรพสิ่ง ฉันรักจักรวาลแห่งนี้ที่สุดเลยนั่งสมาธิกันลูก
ขอบคุณนะ ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทนด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัว ใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อ่าตราบใดนะคะที่เราตั้งโปรแกรมด้านดีนะคะแล้วก็รักษาระดับจิตใจของตัวเองให้ปิติสุขเบิกบานทิ้งทุกข์สร้างสุขให้ไวนะคะมีสติรู้เท่าทันตัวเองชีวิตยังไงก็เปลี่ยนแปลงการันตีชีวิตนะคะ ของครูสิตาเลยนะคะว่าสิ่งที่พวกเราทำทุกวันนี้ทุกลมหายใจของเราที่มีสติจะนำพาสิ่งดีๆขอโชคดีในทุกๆด้านจงบังเกิดกับลูกศิษย์ที่รักของครู ขอบคุณที่รักกันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ